สวัสดีชมท่านกันด้วยครับผมบอยกับเกม Plants vs Zombies สองกันใน อี พี ที่สองแล้วครับ สำหรับคลิปที่แล้วก็ รีวิวโรโตปากากับจาราบันโดไปแล้วอ่ะวันนี้ก็ รีวิวพืชตัวใหม่บ้างครับ พืชหมายถึงพืชที่ผมได้มานะไม่ใช่แบบพืชใหม่ๆล่าสุด ซึ่งมันคือตัวอะไร นี่ครับเดี๋ยวนะไอคอนบัง เอ เค อี นะครับผม มีซีดอยู่หกซีดเดี๋ยวนะ ซีมีซีด อยู่หก ต้องเก็บให้ครบสิบอันถึงจะไปเลเวลสองได้ ส่วน พืชใหม่ๆหลังๆก็แหม ได้ยาก โอเค อ่ะมันก็จะมารีวิว เอ เค อี กันครับ ดูจะได้อาคีก็ได้ อาคี เอ เค อี เดลีแล้ว โอเค ด่านที่แปดอ่ะ อืม ด่านที่แปด มา โอ้โห ด่านนี้ผมจำได้เลย ที่มันต้องใช้พับรูมใช่ไหม พับรูม ใช่ โอเค อ่า สรุปก็ มันใช้พับพับรูมนะครับ แม่ ผมเคยแพ้มาหลายรอบเหมือนกัน มา เอิ่ม แต่ โอ้โห ตัวแรกยังไม่ทันตาย อีกสองตัวก็ตามมา โอ้ อ่าฮะ เออ โอเค ผมอยากได้พับชูมากเลย แต่ยังไม่ถึงดาร์กเอจไง ดาร์ ดาร์กเอจ ไม่ใช่ดาร์ก ดาร์กเอจ <laughs> โอเค อืม อ่ะ ด่านนี้ก็น่าจะมีตัวถือที่ขุดดินมาด้วย ใช่ มีจริงๆ วางให้ไหว วางให้ไหว เดี๋ยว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 จะตายแล้ว โอ้โห ทำอะไรมันไม่ได้ ชิป <laughs> ชิปเลยไง โอ้โห เดี๋ยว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 ใจเย็นๆ ใจเย็นครับพี่ ยิ้มก็มาอีก โอ้ย แล้วข้างบนก็ อืม โอ้โห ใจเย็น ใจเย็นกันหน่อยก็ได้ ค่อยๆคุยกัน โอ้เอา โอ้โห ข้างล่างก็ รู้สึกว่าจะยากเย็นจังเลยด่านนี้ เดี๋ยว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 ใจเย็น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 โอ้ ข้างล่างตายละซีดเลย เนี่ยไง มาเยอะก็เงี้ย โอ้โห ไม่ มา โอเค ถ้าแพ้นี่ต้องเล่นใหม่เลยนะ อ่า สองแฟกด้วย เดี๋ยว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 โอเค ไม่มีใช่ไหมไม่ โอ้ มีอยู่ไอตัวขุด เดี๋ยว แล้วผมไปวางเลสฟิงเกอร์ตอนไหนวะเนี่ย อืม เดี๋ยวทำไมวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห ตายละ แหมจะกินพืชผมแล้ว มันตายไปแล้ว อืม มา ยังไม่ถึง Dark Age ไง อ้าว พูด พูดไม่ชัดอีกอะ Dark Age โอ้ย เหนื่อยกับตัวเอง อ่ะ อืม พิตายาฮะดอกไม้ก็โตแล้ว ไม่ค่อยโตเต็มวัย มีแบบไอ้ พวก เขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างมันแล้วกัน อ่าฮะ แต่อันนี้ว่าไง โอ้แต่ ไม่ให้เลือกด้วย อะไรคอเบเยอร์บิวเหรอ อาจจะพูดผิดบ้างแล้วก็ อ่า อันนี้ฟักทองใช่ไหม ไม่น่าใช่ แต่ทำไมมันเหมือนฟักทองจังเลย มันมีพืชอิสตาคิว เดี๋ยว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 เออ ดูสิ อ่ะฮะ ไหน ใครจะมีแผลเยอะกว่า สรุปมีแผลทั้งคู่ เซเลบดราก้อนก็มา โอเค ขอตั้งดีๆก่อน เซเลบดราก้อนยังไม่ถึงเลเวลสองเลยเนี่ยนี่มาครับนี่มารอเซตดีเลยเนี่ย ท่าทางดวงจะไม่ดี ขี้เกียจมานั่งหาแบบ ซีดด้วยอืม มันไหนขยันก็รีบๆหาแล้วกัน บอกผมนะไม่ใช่บอกคนดู นี่ แขนไม่หลุดแต่ไม่เป็นไร มี Snapdragon ช่วยอยู่ อ่ะ แล้วก็ เนี่ย มันจะขุดแบบ ขุดเหมือนกัน โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวอืม แกไม่มีสิทธิ์ไปขุด อ่าฮะ ต้องใช้แผ่นฟูดนะ แล้วเดี๋ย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 ว อืม เป็นไงล่ะ ขุดออกไม่ทัน โอเค มา อยู่ดีๆผมก็คิดนึกอยากจะเล่น Snapdragon อีกแล้วเออ แต่ แล้วก่อนหัวถังเลนเลนล่างสุดมาแล้ว เป็นไง มี Snapdragon ช่วยอยู่ แล้วก็มี Spike Rock อือหือ คู่กันดีจริงๆ นี่มานี่เลยทั้งหมดอะเออ เนี่ย แหม ขยันจังเลย อือหือ ขยันกูจังเลยนั่นเรา โอเค Final Wave เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มันแบบตายหมดแล้วกัน อ่ะ โอเค พลาดแล้ว สามแฟก อืม เอดูเรียน อืม ด่านนี้น่าจะ น่าจะแบบผ่านเราได้เลย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอดูเรียนนี่ไง มันเป็นทุเรียนหรือเปล่าไม่เข้าใจเนี่ย เคตัวล่มมา อืม เอ เค อี อี ต้องมาแล้ว อืม แล้วก็ แหม่ ขาดไม่ได้เหมือนกันโลโตปากาเนี่ย อือฮึ แล้วก็ Repeater ทอทูด ไม่เอาดีกว่า อ่าฮะ อืม มา พูดถึง Snapdragon ผมก็เล่นมันซะเลย แต่วันนี้จะได้เล่นหรือเปล่า จะได้วางสักนิดหรือเปล่า น่าจะนะ ร้อยห้าสิบเอง เพิ่งเลเวลหนึ่ง เดี๋ยวผมต้องไปหาชีตมันมาไอ้นี่แล้วเนี่ย สะสมชีตมัน อืม ว่าไงครับโอ้ เจอมังกรไปหน่อย เป็นไง ทีละสอง เออเออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนกินจะโดนกินโอเคต้องมี ต้องมี <laughs> Lighting Reed ช่วย โอเค ช็อต ช็อตแล้ว ไอ้ Lighting Reed ตรงกลางก็ไม่สนในตัวล่างสุดเลยเนาะ เออ แหม อ่ะแต่สนแต่ไอตัวที่มันพึ่งมาเนี่ย โอ้ย ผมแล้วงงกับพี่แกเหลือเกิน อืม มา โลโตปากา โอเค อ่า มาแล้ว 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 มา Lighting Reed มาด่วน ขุดถ่วงเวลา แล้วก็ช็อต อ้าว โดนเผาเป็นขี้เถ้าซะก่อน ไม่เป็นไร Snapdragon ตัวที่สอง โอเค อ่า อ้าว มันยิง ยิงไอตัวล่างสุดแค่ตัวเดียวนะอ่ะ ช่วย แล้วงงจริงๆเลย โอ้ย โอเค แสงมาเยอะๆ เดี๋ยว Snap Snapdragon ตาย โอ้ แหมกำลังดูตัวอื่นยิงเพลินๆเลย เพิ่งมา เพิ่งมาเจอว่าตาย ว่ามันตาย โอ้ เดี๋ยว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  นะไอหัวถัง ไอหัวถัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ ไอดูเรียน ดูเรียน เจอเกาะเข้าไปเป็นไงโอ้โห ตัวพุนละสิมึง นะ อ่ะฮะเสียงรบกวนอะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องมาสนใจผมคุณผู้ชม สนใจให้ดูผมเล่นเกมทีเดียว อ่ะฮะ อ่า ดูสิได้อะไร แต่ เอดูเลียนโอเคนะครับผมอ่ะ งั้นเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันผมอยากให้คลิปมันยาวอ่ะก็พอกันแค่นี้ก่อนไว้ต่อกันใหม่ที่ว่าผมบายสวัสดีครับ อ่ะสแปมเหมือนเดิม โอเคไม่ครบสักตัว โอ้